สวัสดีครับ ผมแช็คจาก พีวัน นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ Android ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ MICHIGA นะครับ เจ้า Android ตรงรุ่นตัวนี้เนี่ยก็คือ Toyota Altis ปี 2014 นะครับ ซึ่งตัวกรอบของตัว Altis ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแบบ Piano Black นะครับ ก็คือดำเงานะครับ ส่วนตัวจอ Android เนี่ยก็มาพร้อมกับ RAM 2 ROM 32 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของ Android ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ สำหรับ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับ ที่เป็น Toyota Altis ปี 2014 นะครับ ก็มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ เราสามารถที่จะรับชม YouTube หรือใช้ Google Map นำทางได้เลยนะครับ จาก Android ตัวนี้ของเรานะครับ หรือเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับ ด้วย ROM 32 ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เราต้องการมาไว้ในตัว Android เครื่องเล่นตรงรุ่นตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ที่ 0816969371 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ carpromarket.com แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ